เคยไหมครับ เวลาอยู่บนเวทีแล้วได้ยินเสียงร้องตัวเองไม่ชัด แต่ว่าอยากฟังเพลงให้ได้ครบทุกย่านความถี่ ที่หูฟังทั่วไปให้ไม่ได้ ปัญหานี้จะหมดไปครับด้วยหูฟัง In-Ear Monitor ระดับโปร BASN BMaster ตัวนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา เพราะมาพร้อมกับ driver สาม ตัวแยกเสียงเบสกลางแหลม ชัดเจนด้วย True Dynamic Driver ทำให้คุณได้ยินเสียงร้องพุ่งๆ เสียงกีตาร์ใส ๆ เสียงกระเดื่องเป็นลูกๆ และความถี่ไม่ทับซ้อนกันแน่นอน BASN BMaster มีให้เลือก สาม สีด้วยกันคือ ขาว ดำ และก็ขาวดำ ที่สำคัญคือสายถอดเปลี่ยนได้ และขั้วต่อมาตรฐาน เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ จากโรงงาน ทำให้เราไม่ต้องกลัวสายขาดใน แถมอัปเกรดเป็นสายบลูทูธก็ทำได้สบาย ดีไซน์โค้งรับกับหูพอดี ใส่สบายไม่หลุดง่าย และที่คุ้มที่สุดก็คือ ในกล่องให้มาครบแบบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยสำหรับนักดนตรีที่อยากยกระดับการแสดงสด หรือคนที่อยากฟังย่านเสียงให้ครบทุกรายละเอียด BASN BMaster คือคำตอบ